อ่าไปไงมาไงเนี่ยมาคนเดียวเหรอ
มาคนเดียวเจ้าค่ะ
จันทิมานี่เจ้าของโรงพิมพ์เนี่ยเจ้าของโรงพิมพ์หนังสือตาเนี่ยทุกเล่มพิมพ์ที่นี่อ่าว่าไงจันทิมา
กราบนมัสการองค์หลวงตาเจ้าค่ะกราบขอโอกาสเจ้าค่ะขอโอกาสคุณแม่ชีอาจารย์ทุกท่านด้วยค่ะ
เออ
ก็งวดที่แล้วหลวงตาบอกว่า หนูเอาตัวไปรู้เจ้าค่ะ แล้วมันก็เห็นว่ามันต่างกับที่ธรรมชาติรู้เรา เพราะว่ามัน พอเรามีตัวไปรู้เนี่ยมันมีตัวเราผลักดันออกมามันเป็นตัว แอบแฝงอยู่ข้างหลังมีเบื้องหลังว่าเรารู้เราเป็นคนรู้ แต่ธรรมชาติที่รู้เรามัน มันเป็น พุทธ ธรรมสังฆะที่มันรู้เราตลอดอะเจ้าค่ะ มัน มันรู้แบบไม่ได้ คาดหวังอะไรไม่รู้ว่า จะเอาอะไรอย่างนั้นนะเจ้าค่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้ที่เข้าใจเนี่ยมัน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 ก็เป็น มันก็เข้าใจแต่เป็นมันเป็นปริยัติ แต่ภาคปฏิบัติจริงๆอ่ะ ถ้ามันมัน จะเรียกว่าเข้าใจ ยังไงนะ เราเข้าใจว่าธรรมชาติรู้เนี่ย ธรรมชาติรู้ที่เป็นนิพพานหรือเรียกว่าใจธาตุใจธาตุจิตบริสุทธิ์ธาตุใจบริสุทธิ์ธาตุรู้บริสุทธิ์หรือวิญญาณธาตุบริสุทธิ์เนี่ยเป็นธรรมชาติที่ไม่มีอะไรเกิดดับไม่ปรากฏอะไรเลยมันเป็นธรรมชาติที่ มันมีความรู้อยู่ในตัวมันเองโดยไม่ต้องพึ่งพาความรู้ใดเพราะว่า มันเหมือนกับเป็นธรรมชาติที่เป็นใบ้ แล้วก็รู้จักตัวเองว่าตัวเองอ่ะเป็นใบ้ที่ไม่มีตัวตนไม่มีรูปลักษณ์ไม่มีการกระเพื่อมไม่มีการไหวตัว ไม่มีการเคลื่อนที่ไม่มีการเกิดติงไม่มีการที่ว่า เคลื่อนไหวไปมาไปมีการไปมีการมามีการตั้งอยู่ คือเปรียบเหมือนว่าของจริงนิ่งเป็นใบ้ของคิดของปรุงแต่งของกระเพื่อมได้ของไม่จริง ของจริงนิ่งเป็นใบ้ของจริงก็คือนิพพานธาตุ นิ่งเป็นใบ้คือเคลื่อนที่ไม่ได้ไม่มีรูปลักษณ์ไม่มีการเกิดดับไม่มีอะไรปรากฏของจริงนิ่งเป็นใบ้ ของที่คิดกระเพื่อมไหวติงได้เกิดดับได้เคลื่อนที่ได้ เป็นของไม่จริงคือเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นสังขารหมดเป็นสังขารปรุงแต่งหมด จากที่มาก็เข้าใจถูกต้องหมดเลยตรงนี้เข้าใจถูกต้องหมดเลยว่าธรรมชาติของ ของจริงเนี่ยมันนิ่งเป็นใบ้ มันเคลื่อนที่ไม่ได้เกิดดับไม่ได้แล้วมันเกิดดับได้เฉพาะสังขารในใจที่มันเกิดดับ แต่ที่มาก็เข้าใจหมด แต่ในใจลึกๆเนี่ยในใจลึกๆของแต่ที่มาเนี่ย แอบยึดถือ เป็นตัวเป็นตน เดินไปอยู่ในธรรมชาติของความเป็นใบ้ แล้วก็รู้ว่าอันเนี้ยเป็นสังขารเกิดดับ แล้วก็รู้ว่าเนี่ยเป็นเป็นธรรมชาติไม่เกิดดับ แต่มีตัวตนของเราเนี่ยเดินไปอยู่ในธรรมชาติไม่เกิดดับ แล้วก็รู้ว่าเนี่ยทุกตัวนะเนี่ยทุกกิริยาการทุกทุกกิริยาการทุกสิ่งที่เคลื่อนไหวเนี่ยเป็นสิ่งเกิดดับเป็นสังขารเกิดดับ ธรรมชาติที่แท้จริงธรรมชาติที่เป็นนิพพานไม่เกิดไม่ดับ แต่มันมีตัวตนของจันทิมารยึดถือเป็นตัวเป็นตน เดินอยู่ในเดินเดินไปเดินมาอยู่ใน ธรรมชาติไม่เกิดดับคือ เพื่อให้เราเป็นธรรมชาติไม่เกิดดับหรือว่าเพื่อให้เราไปพบธรรมชาติไม่เกิดดับคือนิพพานเพื่อให้เราไปถึงนิพพานเพื่อให้เราไปเป็นนิพพานอย่างถาวร ขณะที่มียึดถือเป็นตัวตนใน ธรรมชาติไม่เกิดดับเนี่ยมันก็มีเครื่องหมาย question mark บ้างมีเครื่องหมายอะไรนะอัศเจรีมากคือเครื่องหมายที่เป็นขีดแล้วก็มีจุดนี้เป็นขีดน้อย มันก็คือ มันก็คือในใจลึกๆอ่ะ มันยังมีความหวังความปรารถนายังดิ้นรนหานิพพาน แล้วก็ยังมีความรู้สึกเรายังไม่นิพพานนิพพานยังไงวะลูกนี้มันยังไม่นิพพานวะไอ้อุตส่าห์เข้าใจอย่างนี้ทำงี้มันเข้าใจหมดแล้วทำไมจึงไม่นิพพานวะเนี่ยเห็นไหมมันก็มีแต่ตัวเราตัวเราตัวเรามันเหมือนกับว่าเราเข้าใจหมดเนี่ยนิพพานไม่มีตัวเรา ไม่มีตัวเราไปหานิพพานหรอกไอ้ตัวไม่มีตัวเรานี่แน่ ในใจแท้ๆมีตัวเราไอ้ใจแท้ๆที่มีตัวเราไม่มีมันไม่มีตัวเราไปเคลื่อนที่ไปหานิพพานเนี่ยไอ้ใจแท้ๆมันเคลื่อนที่ไม่ได้มันคืออันคือนิพพาน แต่ทำไมเราไม่ไม่เป็นธรรมชาติไม่เคลื่อนที่สักทีวะ เรายังเป็นธรรมชาติที่เคลื่อนที่อยู่นั่นแหละเราทำไงเราจะเป็นธรรมชาติไม่เคลื่อนที่วะอยู่นั่นแหละเชื่อไหมจะได้มา เห็นไหมเนี่ย
คือใจลึกๆมันก็เป็นสังขารถูกไหมเจ้าคะใจที่ลึกๆที่ที่หลวงตาว่านี้
เออมันก็เป็นสังขารหมดแล้วสังขารทั้งนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เคลื่อนที่เกิดดับทั้งนั้นเนี่ยอะไรวะทำไมเป็นอย่างนี้วะทำไมไม่นิพพานสักทีวะทำไมเงี้ยแล้วทำไมเราจะนิพพานสักที
ค่ะ
ทำไมมันรู้หมดแล้วทำไมจึงไม่เราจึงไม่นิพพานสักทีอันนี้เป็นอะไรเป็นสังขารหมดเลยเป็นสังขารที่มันผ่านดันออกมาจากอวิชชายึดถือเป็นอัตตาตัวตนเป็นสังขารในปฏิจจสมุปบาท แล้วนิพพานเนี่ยสังขารพวกนี้มันเกิดดับอยู่ในใจที่มันเป็นนิพพานธาตุที่มันเหมือนท้องฟ้ามันไม่เคยเกิดดับไม่เคยหายไปไหน ในขณะที่เราเนี่ยเป็นอวิชชายึดถืออยู่เนี่ย มันยึดถืออยู่ในใจที่เปรียบเหมือนท้องฟ้าอยู่นะท้องฟ้ามันก็ไม่เคยหายไปไหนหรอก ตอนตรัสรู้มาแล้วรู้แจ้งแล้วใจก็เหมือนท้องฟ้าเนี่ยนะ ดังนั้นไอ้สังขารมันยังเกิดดับอยู่นั่นแน่แต่อวิชชาหายไปสังขารก็ยังเกิดดับในท้องฟ้าแต่ตอนที่เรายังยังพยายามตามหาท้องฟ้าอยู่เนี่ยอย่าให้ใจไปท้องฟ้าไอ้ใจที่เป็นท้องฟ้าก็ยังมีอยู่นะไม่ได้หายไปไหนหรอกเนี่ยจะที่มาเอ้ยมันนิดเดียวนี่นิดเดียวแต่ถ้านิดเดียวเนี่ยแต่ถ้าไม่ก็แต่ถ้ามันสับสนตรงเนี้ยวนวนไกลมากเลยวนเหมือนเขาวงกตหาทางออกไม่ได้เดินเดินเหมือนเด็กมันเล่นเนี่ยไหม ก็ตัดต้นไม้ทำเป็นเขาวงกตตัดต้นไม้แล้วเป็นเขาวงกตเดินไปเดินมาหาทางออกไม่ได้ทันทีวนๆอยู่ในนั้นเนี่ย
เจ้าค่ะ
เพราะว่ามันมีเขาวงกตให้เดินแล้วมีตัวเราเดินอยู่ในเขาวงกตแล้วมันมีปลายทางที่เรามุ่งไหวจะไปออกมันว่าถ้าเราออกได้ก็จะนิพพาน
เจ้าค่ะ ความเข้าใจก็รู้ว่าทั้งตัวเนี่ยมันเป็นของตายอะค่ะเป็นของเน่ามันไม่สามารถจะไปเป็นนิพพานได้ เพราะนิพพานมันไม่ใช่เรา มันมันอยู่เหนือเราอยู่แล้ว แต่หนูดูไม่ออกเจ้าค่ะ
เอ้เจนที่มาก็จะบอกว่านิพพานไม่ใช่เรา นิพพานอยู่เหนือเราขึ้นไปจนไม่มีที่หมาย
เจ้า
เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่จันทิมาในใจลึกๆจันทิมาเหมือนกับย้ำไว้อย่างเงี้ย ตึกไว้ในจิตย้ำไว้อย่างนี้เพื่อไม่ให้หลงว่า ไม่หลง เอานิพพานที่อยู่เลยเราไปหมายเนี่ยมาตกลงมาอยู่รวมกับตัวเรา
อย่างนี้ก็ไม่ต้องปฏิบัติเลยเจ้าค่ะ
เดี๋ยวไอ้คำพูดอันนี้ก็เฉียดฉิวมากทำให้คนหลงได้ไว้เดี๋ยวมันออกไปทั่วโลกเดี๋ยว
อยู่ ไม่ใช่
แต่ถ้าเราตรึงนิพพานไว้ให้มันเหนือตัวเราจนไม่มีที่หมายไปตลอดเวลามันเป็นยังไงงั้นน่ะ
หนูรู้ ใช่ มัน มันเหมือนกับไปกำหนดมัน
เอออย่างเงี้ยมันก็ยัง <laughs> มันก็ยังเหนื่อยมากเลยยังยึดว่าถือมั่นเราพยายามว่านิพพานเหนือเราขึ้นไปจนไม่มีที่หมายมันอยู่นี่เหนือเราขึ้นไปจนไม่มีที่หมายแต่ความรู้สึกเราต้องขาดตรงนั้นว่านิพพานอยู่เหนือเราไม่มีที่หมายมันจะได้มาไม่มาตกรวมกับตัวเราที่เป็นขันธ์ห้า อย่างนี้มันยังเหนื่อยอยู่ไหม จริงๆแล้วในลึกๆมันยังเหนื่อยอยู่เนาะ เราจึงเห็นในใจของ
ความ
จันทิมามันยัง มันถึงบอกว่ายังยังเหนื่อยและยังมีความพยายามยังมีการหาอยู่
เจ้าค่ะ
ยังมีความพยายามยังมีการที่ตรึงเอาไว้อยู่ว่านิพพานเหนือขึ้นไปเหนือเราขึ้นไปจนไม่มีที่หมายนิพพานเหนือเราขึ้นไปจะหมายมันจะต้องลงมาตกรวมอยู่กับเราไม่ได้ <laughs> มันต้องเหนือเราขึ้นไป
มันแค่เป็นความรู้สึกน้อยๆอ่ะเจ้าค่ะมันไม่ได้ว่า
เออน้อยมันน้อยมากต้องบอกว่ามันบางมากแต่บางมากเนี่ยมันเหนียวมาก
แต่หนูก็ไม่ได้คิดว่าหนูไปยึดความรู้สึกอันนี้นะเจ้าค่ะ
เออหนูไม่ได้หนูหนูไม่ได้รู้ว่าหนูไม่ได้รู้สึกว่าหนูยึดความรู้สึกอันนี้หรอกแต่หนูเนี่ยเป็นความรู้สึกอันนี้เลย
อ๋อ เจ้าค่ะ
เออ ก็ไอ้หนูที่เป็นความรู้สึกเนี่ยก็มันก็แค่เป็นสังขารแค่นั้นแหละเป็นสังขารเกิดดับอยู่ในความไม่มีอะไรก็แค่นั้นก็จบ
เจ้าค่ะ นี้ทุกวันเราปฏิบัติเนี่ยเราก็คือทำงานปกติธรรมดาการกระทบก็กระทบเหมือนที่เรา จะต้องรับผัสสะทุกๆอารมณ์ ก็เห็นมันแค่อย่างนี้เท่านั้นเองมันไม่ได้ว่า จะทำอะไรในใจเราได้ถูกไหมเจ้าคะ
ใจเรา ใจเราใจของเรา
เจ้าค่ะ
ฮะ
มันยังมีใจอยู่เจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
เออ ทำไม่มีใจแล้วจะมีอะไรทำอะไรใจเราไม่ได้แต่งั้นเราก็กันบล็อกไว้เลย ขีดเส้น
อืม
ไม่ให้ล้ำแดน
เจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ ตามีอะไรชี้แนะอีกไหมเจ้าค่ะ
แต่เราเอาคนใหม่พูดที่มันเรามันพูดกับเจ้านี่พูดน้ำพริกถ้วยเก่าลองน้ำพริกถ้วยใหม่ที่ลองลองภาษา ลองภาษานี่ที่อ่ะ ลองภาษาเราที่ว่าไง ไหนที่ลองภาษาลองภาษาเดียวกันดิอ้าว ลองภาษาบ้านๆมั้งสิ เข้าใจไหมที่หลวงตาพูดเนี่ย กับจันทิมาเนี่ย โยมชื่อนิ่มชื่ออะไรวะลืมไปแล้ว ฮะ กุ้งกุ้งเออ
โก้ค่ะ
กุ้งที่หลวงตาพูดกับโยมจันทิมานี่โยมกุ้งเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราไปกระจกส่องให้จันทิมาหน่อยสิว่ากระจกเราเนี่ยกระจกบอดหรือเปล่า เออเรียกกระจกส่องให้จันทิมาหน่อย
เท่าที่หนูฟังมาตามความเข้าใจของหนูนะคะก็คือฟังฟังจาก
จันทิมา
ไม่รู้น่าเป็นน้องเป็นพี่ทำไมนะคุณจันทิมานะคะก็คือเหมือน ยังสับสนอยู่ในใจพยายามจะอยากที่จะหาเหตุผลว่าแบบนี้มันใช่ไหมไอ้ที่เป็นอยู่อย่างนี้อาการอย่างนี้มันมัน เรายังทำอยู่ไหมมันยังมีเราไหม ใช่ไหมคะมันมันเหมือนพยายามจะไปทำอะไรมันแต่จริงๆมันไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะก็เห็นเห็นตามตามที่มันเป็นอย่างที่ทำงานอยู่ทุกวันนะคะก็เห็นอยู่มีอารมณ์โกรธมีอารมณ์อ่ะเห็นอันนี้ชอบอันนี้ไม่ชอบ แต่ไม่ต้องไปทำอะไรเลยค่ะ ก็แค่เห็นไปแล้วก็ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถามว่า จะ แล้วพี่จะสงสัยว่าอ้าวเราไม่ต้องทำอะไรมันแค่นี้เองเหรออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเคยถามตัวเองแบบนี้ ก็มันไม่ต้องทำอะไรเพราะมันมัน มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์เราที่ต้องคิดต้องทำต้องหาเหตุผลทำงานก็ต้องวางแผนมันคือธรรมชาติของมนุษย์ ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็แค่ทำตามหน้าที่ของเราทำไปตามที่ อ่ะสั่งมาสังขารสั่งว่าทำอย่างนี้นะทำอย่างนี้แต่ว่า ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่ ไม่ต้องไปสนใจมากว่าเฮ้ยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยอ๋ออย่างนี้เราทำอีกแล้วเหรอใหม่ๆหนูก็เป็นค่ะมีความรู้สึกว่าข้างในอ่ะมันจะสั่งการอยู่ข้างในมันมีอีกตัวนึงคอยสั่งอยู่ สั่งเหมือนสอนเฮ้ยทำอ๋อนี่รู้อ๋อนี่โกรธนี่อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีไอ้ตัวอย่างเงี้ยอยู่ค่ะคอยสอนตัวเองอยู่ตลอดซึ่งพอตอนหลังฟังฟังหลวงตาอ๋อเข้าใจแล้วมันมัน มัน เหมือนมีมีตัวหนึ่งที่หลวงตาบอกไอ้ตัวรู้ปลอมๆตัวเนี้ยเขาทำหน้าที่สอนเราอยู่เหมือนกัน เหมือนเหมือนว่าฉันเก่งเนี่ยเฮ้ยแกแกคิดอีกแล้วนะอ่าแกทำนี่อีกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นนี่ทำนี่ผิดผิดนี่นี่คือทำนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะวงเวียนอย่างนี้จนก็ไม่ต้องไป หลังๆพอฟังมากก็ไม่ได้ไปสนใจก็ตามอาการนั้นกลับมาอย่างเดียวคือกลับมามีสติค่ะ สมมติว่าบางวันมันก็ฟุ้งทั้งวันเหมือนกันค่ะนึกขึ้นได้ก็อ๋อ ฟุ้งไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กลับมากับที่ลมหายใจเฮือกนึงอ่ะ มันก็บางทีมันมันเหมือนที่หลวงตาบอกค่ะอย่างเรานั่งเนี่ยถ้าเราไม่ไปทำอะไรอะค่ะมันก็จะ มันข้างในอะมันจะ มันจะเงียบอะค่ะเหมือนหลวงตาบอกอย่างนั่งเนี่ย เสียงมันมันวุบเหมือนมันหายมันได้ยินเสียงน้ำตกเสียงคนพูดบางทีมันก็มันมีความว่างของมันเกิดขึ้นเองโดยไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันก็จะ แล้วก็ ต้องกลับที่ที่ทำอยู่นะคะก็เป็นคนที่ต้องทำงานแล้วต้องเจอคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลากหลาย ก็ใช้วิธีฝึกอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรที่บอก ไม่ไม่ต้องไปสงสัยมันค่ะว่า ใช้ถูกไหมที่ทำอันเนี้ยมัน มันมันถูกหรือเปล่าเรามี คือหนูเข้าใจนะถ้าฟังเยอะๆบางทีก็สับสนเหมือนกันค่ะอย่างอย่างเราฟัง ฟังฟังฟังหลายๆท่านอะไรเงี้ยเราเป็นเหมือนเขาหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะ เป็นเป็นหมดเลยอะไรเงี้ยแต่ แต่แต่ที่หนูบอกที่หนูได้เพราะว่าหนู พยายามที่จะ ยอมรับความจริงมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ความจริงของการที่ ไม่มีเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ไม่มีเราเรามาจากความไม่มีอ่ะมันไม่มีค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นมันก็เหมือนเป็นสิ่งหลอกลวงทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยู่อยู่อย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ไม่ได้ทำอะไรมากไปกว่านี้แล้วค่ะ
เข้าใจยัง
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ฮะ เจติมาเข้าใจไหมเป็นกระจกส่อง
เข้าใจเจ้าค่ะ
เออ
ใจมันยังมีอาการ ตึกตรองวิเคราะห์อยู่เจ้าค่ะ เห็นที่เขาพูดเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ใช่เพราะในใจใจใจมันของจติมาเป็นใจที่ตึกตองวิเคราะห์เพื่อเพื่อผลประโยชน์ของใจ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
และจริงใจแท้ๆมันเคลื่อนที่ไม่ได้
เจ้าค่ะ
มันเคลื่อนไหวไม่ได้เลยเป็นธรรมชาติที่มันมันมันเป็นธรรมชาติที่ไม่มีอะไรปรากฏ ไอ้ที่ปรากฏการตึกตองเพื่อช่วยเหลือใจมันไม่ใช่ใจ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
แต่เราจะหลงไปเป็นความพยายามตึกตองเพื่อช่วยใจให้เป็นใจที่ไม่เคลื่อนที่ เพียงแต่ว่ามันรู้จากใจรู้ออกมาจากใจที่ไม่เคลื่อนที่เนี่ยมันรู้ว่าเนี่ยธรรมชาติที่ตึกตองเพื่อช่วยใจอ่ะมันเป็นสังขารมันมันเกิดเองดับเองมันไม่ได้เกี่ยวกับใจ
เจ้าค่ะ
เข้าใจไหม
เข้าใจเจ้าค่ะ
เออ
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ใช่ใช่